มามามา
อ๋อไหม
ไม่แต่พร้อมครับไป
อ่าโอเค
ผมวิ่งล่างผมวิ่งล่างผมวิ่งล่างผม
ก็ ไม่มีคน
ผมวิ่งล่างไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเค
เรียบร้อยอันนี้เราเข้า nightmare เลยเหรอเราไม่เข้า normal ก่อนเหรอ
ไม่อันนี้ normal
เนี่ยแหละ
ผมรู้ผมแย่ เห็นป่ะเดี๋ยวถ้าหละไม่กี่ชีวิตก็จบแล้ว
ต่อมา phase สองอย่าเพิ่งบู๊เดี๋ยวขอตายก่อนมีสาม phase
กระดิ่งมากระดิ่งมา
ตีตีกระดิ่งตีกระดิ่ง
ตี
เออกระดิ่งตายโอเคตีบอล
ไหน
เราเน้นสีทองก่อนเอาสีทองก่อนสีทองก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะผมตื่นผมตื่น
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ผมชุบผมชุบผม
ผมนี่ตัวไหนคนไหนคือผม
ผมมาชุบแล้วคุณเอ็ม
ผมไล่ชุบหลายคนเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปแล้วไปแล้วไปคุยกับใครวิ่งอย่างเดียวบอกชื่อด้วยหาชื่อหิวไม่ถูก
ออกออกออก
ออกนะออกนะ
ออกแล้วออกตายแล้วออกแล้ว
เอผ่าน phase สอง
ชุบผมชุบ
ทำไมผมตายทุก phase เลยอ่ะ
แล้วผ่านแล้ว
อันนี้คือ easy ไง
อันนี้ easy
แต่พายยังไม่ตื่นเลยนะพายยังนอนเป็นผักอยู่เลยนะตอนนี้นะ
ด่านสามนี่แหละมัน
เมื่อกี้ไม่มาดิ
อธิบาย
พอจะมีแค่แปดชั่วโมงไหมดูช่องไอ้กล้องอยู่เดี๋ยวต้องตามมาดูลุงทรมานมากทรมานจริงไม่รู้เรื่องไงคุณเราฆ่าแมวตายเราไม่เราไม่แย่หรอถ้าแมวเขาจะไม่ด่าเราหรอ
สุดท้ายเขาก็กลับไปหาแม่มันเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคถือถือไว้บาปไม่กรรม
เนี่ยเราให้น้องได้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
แล้วไม่อยู่ด้วยกันแต่แรก
ก็เดี๋ยวเราจะไประดับ hard กันต่อนะครับ
อ่า
เฮ้ยเอาวางจอดเลย
จอดนะดิ
ทันไหมทันไหมสามสอง
เรียบร้อย
มีคนรอดอยู่
ยังจะรอดอีกเหรอผมยังอยู่
ตีครับ พี ดับเบิลยู เอ ครับ
แป๊บนึงวิ่งหาจุกโกอยู่จุกโกตื่นโปเอ็มตื่นพาจะไม่ตื่นแล้ว
หมด
เรียบร้อย
ยากอ่ะ
อืมมันไม่ยากเราคิดไปเอง
เห็นตากันไม่พักเลยคิดไปเองเหรอครับเนี่ย
ง่วงง่วงเมื่อคืนนอนกันน้อยไง
โอ้
ผมโดนอะไรผมโดนอะไร
มันแรงเกินนะดิ
ไกลแล้ว
ไอ้แตก
ไกลจะไม่ไหวกันแล้ว
ผมว่าผ่านได้ผ่านได้ไม่ยาก
เฮ้ยมันมันยิงอะไรอ่ะมันมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยคนดูผมถามว่าอาวุธแม็กนัทฮิวแรงไหมอ่ะคุณคุณรู้สึกว่ามันฮิวแรงไหม
ไม่แรง
เอานี่ใช้อาวุธแมงนัดอยู่หรอ
มันมีแค่นี้
มันปรับได้
ปรับไงอ่ะผมปรับไม่เป็นอ่ะเอ้ยใครไปซ้ำศพคิ้วหนาเฮ้ยกูจะลงต้นไม้กูไม่ได้ปลูกป่ากูตายแล้ว
อ่าเป็น phase สามแล้ว
ไปเออ
แล้วกูโดนอะไรตายก่อนค่าเฟสมาเนี่ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เท้าเลยแมว
ผมขอสาบานจากใจมอยอะไรไม่รู้เรื่องอะไรซ้อนกันเยอะมากไม่วงวงวง
เออชิบหาย
ม่วงไงครับเหลืองม่วงเหลือง
เออฝั่งหนึ่งใครสีทองฝั่งซ้ายใครสีม่วงฝั่งขวาอะไรอย่างงี้ไปเลยผมว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะถ้าวิ่งทันนะแต่ไม่เห็นภาพวิ่งทันเท่าไหร่โอ้โหละออกไปออกไป วิ่งกลับมาหากันทำไมอย่ามารักกันตอนนี้
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบอยู่ตีกูได้
ม่วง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 
กูซ้อนเลยกูซ้อนเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงกลางที่ได้วงม่วงแล้วไม่
ไมโลเลยหนึ่งและ
ม่วงออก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 ม่วงอีกแล้ว
มันเยอะเกินโอ้
โอ้ยเยอะเยอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุด
ไม่ได้หยุดเดินไล่ชมอยู่โอ้โหแล้วไปยิงตามทางที่หัวจับพวก
เฮ้ย
อุ้ย
โยหิวโตแล้วดูมันยิงเลเซอร์ขนาดนั้นนะใครมันจะไปมองออกว่ามันคืออะไรอ่ะ
ม่วงโอเคสวยพี่
ดูดิมันยิงทุกอย่างเลยมองออกได้ไงอ่ะ
พอไหม
สีขาวยืนม่วงสีม่วงยืนขาว
ขาวขาวม่วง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 ขาวขาว
ต้องยืนตรงข้างอย่างเดียวใช่ไหม
ขาวม่วงขาวม่วงม่วงขาวขาว
หนูว่าง่ายสุดนะพาชุบหนูด้วย
เฟสวย
แต่จริงๆพระอมตะได้นะกดกลางปีกไม่เป็นไรเลย
ผมจะกดไม่ทันนะดิแต่เดี๋ยวผมจะกดนะงวดหน้าเฮ้ย ตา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 
ยิงที่ยิงที่เดิม
เราขาวม่วงเออ
โอ้โหปักเกือบแตกปักเกือบแตกโอ้โหมันกลางปีกไม่ได้อะดิ
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เราลง hard ก่อนไม่ใช่เราลง nightmare ก่อน
อันนี้ hard ถูกแล้วลูกคุณจะไปยอมแพ้กับอีแค่แมวเนี่ยนะมันไม่ใช่หรือเปล่าไม่เป็นไรยืนไหวสองวงอะม่วงออกม่วงออกม่วงออกม่วงม่วงม่วงออกอ๋อไม่ใช่ม่วงบอสโทษโทษโทษตามไม่ดีขอโทษขอโทษหลอนไปหมดแล้วเนี่ยม่วงออก
ไอ้ม่วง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 
โอเค
ไม่น่าโอเคนะครับแล้ว
โอ้
ตายหมด
ย
ห้ามห้ามตายละ
ยากเลยครับ
ขออย่างนี้มันห้ามมาได้ด้วยเหรอ
ไม่งั้น
มนุษย์อะนะนอกมีเกิดแก่เจ็บตายเราไม่ใช่แมวนะ
เกือบแล้ว
เกือบจะปิดเกมแล้ว
ก่อนไป
ซ้อมซ้อมมาซีริก้าอยู่ซ้อมอยู่อันนาซ้อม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 
cooldown สามนาทีนะ
กูดาว
ฮะ
cooldown สามนาทีนะวาซิลิก้า
มาหิวก่อนเร็วคุณลูก
cancel ยังไงอะไอ้ม่วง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 
ม่วง
ม่วง
อย่าออกไปออกไปโอเค
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
ยัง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 
เปอร์หกสิบเปอร์หกสิบเจ็ดสิบจุง
เออให้กดแล้วบอกให้กดแล้วบอก
กด
เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
กดกด
กูดาวขอโทษแต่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 เฮ้ยรอบหน้าผ่านแล้วรอบหน้าผ่านแล้วผมผมผมเห็นภาพแล้วผมเห็นภาพแล้วทิ้งคิวหนาไว้เดี๋ยวผ่านเองทิ้งคิวหนาไว้เดี๋ยวผ่านเองมองออกมองออกไม่ลง
โอ้ย
โอ้ไม่ลงโอ้โหเดินไม่พ้นได้ยังไงวะคำถามเมื่อกี้ผมว่าผมหัวม่วงทำไมผมโดนม่วงแล้วผมตายวะ
อ๋อม่วงต้องยืนต้องยืนทองไม่ใช่เหรอคะ
เอาเหรอต้องโดนสีตรงข้ามเหรอ
ใช่
ใช่
เอาแล้วผมก็ยืนรับม่วงเลยที่ดูอยู่มันคือ nightmare นะครับมันไม่ใช่ hard นะครับผมแกล้งพูดกันไปงั้นแหละอ๋อยังไม่จบอ๋อโทษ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 กำลังจะโม้
ผมตาย
เฮ้ย
โอ้โหมันไส้แดงผ่าแปลกของแท้
nightmare อีกห้าชั่วโมง
อันนี้ nightmare แล้ววันนี้ nightmare แล้วเขาแกล้งเขาหลอกมันไม่ใช่ hard อันนี้ nightmare คุณก็เออออกว่านี่ nightmare ไปเลยก็ได้คุณไม่ยอมจู ไปไปเล่นให้ผู้ใหญ่เขาดูไปเลยนะไม่ต้องกลับมานะไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยนะ
เมื่อกี้คนดูถามลงอะไรต่อ Nightmare ครับเอ้าแล้วเมื่อกี้คืออะไร
เมื่อกี้คือ Nightmare ครับส่วนอันนี้คือ Nightmare แบบ Nightmare ครับ
A few minutes later.
ไอ้ทีทีทีเมื่อกี้เผื่อแมวมันฟุก
ตอนแรก
บอกคนอื่นตื่นตัวเองแตก คือรอบก่อนหน้าที่ผ่านอ่ะมันคือ Nightmare ส่วนอันนี้คือไหนแม่ไหนแม่ก็เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากขอบคุณทุกๆคนมากครับม่วงเหลืองม่วงเหลือง เมื่อกี้ที่ทุกท่านดูไปก็คือภาพกีฬามันๆประจำการลง dungeon ของผมกับ streamer ที่ลงร่วมกันนะครับคือบอกเลยว่าผมนี่พระมือใหม่มากๆครับตอนเล่นก็เลยค่อนข้างจะมันนิดนึงก็ฮิวงงบ้างฮิวอ้องบ้างมันจริงครับส่วนเพื่อนๆที่อยากจะตามเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเรื่อง mechanic ให้ฟังว่าเอ้ยแต่ละช่วงเนี่ยมันมี mechanic อะไรยังไงบ้างละกันแบบคร่าวๆนะครับแต่อย่างแรกที่คุณต้องรู้ก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรม dungeon อยู่ด้วยครับก็คือจะเป็น speedrun event ครับตัว speedrun event นะครับคุณกดที่ลิงก์อยู่ที่ description ได้เลยเนาะพอคุณกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับคุณก็กด login เหมือนในจอเลยนะครับตรงนี้เสร็จแล้วคุณก็กดลงทะเบียนเข้าร่วมครับแล้วคุณก็กดสร้างทีมหลังจากที่คุณสร้างทีมเสร็จแล้วนะครับระบบจะพาคุณไปที่หน้าข้อมูลทีมครับคุณก็สามารถเช็คทีม ไอ ดี ได้ตรงมุมล่างเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดคลิกวิวทีมนะครับทีนี้พอเพื่อนๆคุณเข้าร่วมทีมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็กดเช็คผู้ส่งคำขอครับแล้วก็คอยอนุมัติว่าคุณจะรับใครเข้ามาในทีมคุณบ้างครับส่วนวิธีการเข้าร่วมทีมนี่ไม่ยากเลยครับคุณก็แค่กรอก ไอ ดี ของทีมมันนั้นแล้วกดสมัครเข้าร่วมทีมไปเพราะว่า ไอ ดี ก่อนหน้ามันจะเป็น ไอ ดี ของทีมนะครับทีนี้พอคุณจัดการกรอกอะไรทุกอย่างครบสิบคนแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าร่วม dungeon ได้แล้วครับต่อไปมาพูดถึงวิธีการเล่น dungeon นี้บ้างจริงๆที่คุณดูไปคือวิธีการเล่นนี่แหละครับจริงๆมันเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น normal hard หรือว่า nightmare เพราะว่าระดับความยากเนี่ยมีสามระดับครับส่วนมากเนี่ยมักจะจบกันอยู่ที่ประมาณ hard ส่วน nightmare เนี่ยจะเป็นส่วนน้อยถึงจะจบได้ครับ phase การเล่นจำเป็นที่จะต้องมีการ tag team กันครับ mechanic สำคัญของ phase หนึ่งจะมีอยู่แค่ mechanic เดียวก็คือเวลาที่ตัวแมวมีการกระโดดออกไปจะมีลูกบอลพุ่งออกไปคุณต้องวิ่งไปเก็บลูกบอลไม่ให้น้องแมวได้รับลูกบอลไม่งั้นตายยกตี้ครับและที่สำคัญคือคนเดิมไม่สามารถเก็บซ้ำได้อย่างพวกผมเวลาเล่นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไปเลยเพื่อความง่ายครับแล้วก็จะเป็นคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ลองเล่นแบบพวกผมดูก็ได้นะครับส่วน phase สองเนี่ยผมอธิบายคุณยากนิดนึงครับเพราะว่าผมมีเพื่อนๆคอยช่วยแบกเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างละกันนะครับอย่างแรกมันก็จะมีลูกแก้วธาตุอยู่สองสีใช่ไหมเพื่อนผมเขาก็คุยกันเรียบร้อยเลยสำหรับ the แบกสองคนว่าใครจะเก็บสีไหนและใครจะเก็บสีไหนครับและ the แก๊งนั้นเนี่ยเขาก็จะคอยไปวิ่งตีกระดิ่งให้สิ่งที่ผมทำก็เลยเป็นการพยายามหลบ damage ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเห็นว่าผมสามารถหลบได้ดีมากนะครับตายไม่พักเลยก็สู้ๆสำหรับ phase นี้แล้วกันนะครับก็ต้องคอยจัดการกับกระดิ่งด้วยนะทุกคนจริงๆหา the แบกมาแบบผมชีวิตจะดีขึ้นครับและ phase สุดท้ายคือมีสีซึ่งจะเกิดวงธาตุนั้นๆค้างไว้ที่พื้นเลยครับก็จะมีทั้งสี ทองหรือว่าแสงนี่แหละครับและอีกอันนึงก็คือสีม่วงหรือว่าคือธาตุมืดนั่นเองครับด้วยไอ้วงสองวงนี้จะอยู่ที่ตัวละครเราเราต้องเดินออกไปไกลๆเพื่อให้มันระเบิดทิ้งตัววงสามารถซ้อนกันได้ถ้าเป็นธาตุเดียวกันครับตรงนี้แหละโอ้โหชุลมุนวนวนเวงมากครับผมต้องมานั่งคอยตะโกนกันเหลืองเหลืองเหลืองม่วงม่วงเหลืองเหลืองม่วงม่วงกันอยู่นะสนุกกันมากครับตรงนี้เพราะว่าสีม่วงกับสีเหลืองถ้าวงมันชนกันตอนที่มันออกมาแล้วนะครับตายยกที่ครับแล้วก็จะมีการยิงเลเซอร์มาจากทั้งมุม map เต็มไปหมดเลยครับบางจังหวะก็สามารถใช้ skill พระเพื่อการให้เพื่อนได้อย่างบาซิลิก้าอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่คุณซ้อมแผนกันมาครับพูดง่ายๆเลยก็คือรอบสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าคุณห้ามโดนสีเดิมครับต้องโดนสีใหม่ถ้าคุณมีหัวสีเหลืองคุณก็ต้องไปโดนสีม่วงถ้าคุณมีหัวสีม่วงคุณก็ต้องไปโดนสีเหลือง feel ประมาณนี้เลยครับสลับไปสลับมาสนุกมากครับสุดท้ายก็ตามกันมาเล่นเยอะๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นจบระดับ Nightmare ก็ได้นะครับก็เล่นเอาตามระดับที่เราเล่นได้เล่นกับเพื่อนเล่นรวมตี้กันสิบคนเนี่ยสนุกมากๆครับเพราะว่ามันเป็น dungeon หมู่แล้วก็มี mechanic ให้เล่นอนาคตก็คงจะมีดันแบบนี้ให้เล่นได้เยอะครับฉะนั้นก็อย่าลืมแวะมาเล่นกันเยอะๆนะครับ